การมีชีวิตคู่ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอัตโนมัติเลยค่ะ ครูซึ่งมีชีวิตสมรสมาจะ ยี่สิบหก ปีแล้วค่ะ ผ่านความโกรธการทะเลาะการพูดคุยการเคลียร์ผ่านมาหมดแต่ครูได้วิชาสัจธรรม วิชาที่เป็นหลักการสากลมาช่วยชีวิตคู่ของครู หลักยึดที่เป็นกฎสัจธรรมข้อหนึ่ง หากเราจะเข้าไปในความสัมพันธ์ แล้วหวังจะไปพึ่งคู่ทำให้เรามีความสุข นั่นผิดตั้งแต่แรกแล้ว ความจริงคือเราต้องมีความสุขได้ด้วยตัวเราเอง อีกคนก็ต้องรับผิดชอบต่อความสุขของตัวเอง ขาดเธอฉันอยู่ไม่ได้ คำนี้อาจจะสวย ความสัมพันธ์ใดที่รู้สึกว่าอีกคนนึงเป็นภาระนั้นผิดทางพังแน่นอน เหนื่อยแน่นอน ธรรมชาติคือทุกคนมี power ทุกคนเป็น energy ของความสุขของตัวเอง ไปพึ่งความรักจากผู้ใดผู้หนึ่ง พึ่งความสุขจากผู้ใดผู้หนึ่ง ความสัมพันธ์นั้นไม่มีทางเติมเต็ม คุณต้องเตรียมไว้เสมอที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องเตรียมไว้